สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอาจะคือแกะเอาเท่านั้น ตำนะตำแต่อันนั้นมันนะบ่ตำนะ
แม่
น้องเดือนสิมาเฮ็ดเมนูตำปีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ตามเดือนสิบสอง เออตามสิบสองเดือน
โอ้ยว่าก็บ่ถือเงียบว่า
มีดก็ปล่อยปลาบางอื้อผู้ทราบดิฮัก
โอ้ยเขาว่าอยู่ หามีดอันนั้นบ่เห็นเห็นแต่มีดหักตัวเดียว
สองอันเลย
สองอันบ่
ฮักไปสอง เจอเขาเห็น
มันแต่มีดหักพี่น้องเอ้ย
ไปร้านค้าเนาะเขาตลาดค้าซื้อมาใหม่
ฝนตกหากะเศร้า
กินแล้วเบิ่งดูน้องด้า
ผู้สาว
ด้า
เด็กๆก็ตื้ดกัน
ไปแล้วไปอย่างซื้อบ้า
สบายดีป่ะลุงดู
ฝนกระตกมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยฝนหากระตกเช้า
น้ำมาได้เดียวนี่
ฮะ
บ่เห็นเพียงกลางคาหรือบ่ปานนี้
น้ำมาติ
อืม
แสดงว่าทางเหนือฝนตกแห้ง
แห้งกว่าทางเฮาอยู่ดอก
แม่น อ๋อลูกอ๋อ เออ สิตามปีหรือว่าสิบสองเดือนกิน เพิ่นห้องอิหยังวะ
ตำใส่หยังแหน่เนี่ย
ตามเส้นมะเขือหื่น
อืม
มะเขือหื่นกินแล้วหื่น น้องเดือนเอาลูกละบีบน้ำมะนาวลง
มีน้ำน้ำลงใส่
ลงอันนี้แหละ
ลงน้ำนะฮะ
ยันปีมันแหละตอนนี้ยังแหละซื้อ
บ่แม่นดอกเขาว่าแนวนะ
ถูกไปเลยวิ่นหัวขนาดเลย
เป็นนะพี่น้องเอ้ย
ตำป
ยำตำปีกับตำมะฮุ่งนี่มันก็สิคนละแบบเนาะ
ี แม่ อันนี้มันก็คล้ายๆคือกล้วยทานี่เนาะ
คล้ายคือกล้วยทานีบ่
แม่
อืม จะได้กระถาลุ่นถาส้มเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมนูเมนูเรียกน้ำลาย
ใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องเดือนเด้อพี่น้อง
หัวหนึ่งขึ้นหน่อย
เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนไปถ่ายคลิปต่อไปเนาะ
แม่นช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยลงคลิปก็บ่ค่อยไลายมื้อละคลิปสองคลิปแล้วน้องเดือน
แม่น
มาลูกนี่เก็บไปทิ้ง
แล้วให้แล้วหน้าผมไม่เวลา ผมบ่ได้ถ่ายคลิปก็ จ้าสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย
ไอ้จับมะเขือคืนไม่ค่อยนะ
ฝนตกฝนลิ้นเนาะ
ยึดไว้ก่อนเกาะละ
พี่น้องเอ้ย อากาศก็ มืดครึ้มพี่น้องเอ้ยดีเนาะอากาศถือว่าดีพี่น้องเอ้ย
นี่ ตำใส่มะเขือหื่น บ้านน้าห้องมะเขือขื่นพี่น้องเอ้ย ตอนไปทำงานน่ะอันเจพระห้องมะเขือหื่น ยังเดือนละหัว
จะเคยไปทำงานอยู่ไสแน่จ้ะ
โคราชจ้ะ เอ๊ะ
ไปไปเฮ็ดหยังทำงานนะ
รีดนมงั ว งานอย่างอื่นไม่เคยทำทำแต่รีดนมงัว
และพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดที่สนใจเนาะพนักงานเป็นงานแล้วพี่น้องเงินเดือน เสนอมาพร้อมเนาะ <laughs> ตอนนี้ต้องการไปด่วนนี่พี่น้องเอ้ยนี่ มือมือหลีดนมงัวได้นี่
มืออาชีพบ่รีดแบบใด
มืออาชีพ
อันเอาเอาแบบละเอียดหรือว่าแบบจงไว้เป็นแมทน้ำก็ได้ <laughs> เป็นเบิดพี่น้องเอ้ย
จากประสบการณ์ที่เฮ็ดมา
แม่นมากกว่าสองปี
ก็ถือว่าเป็นเพราะว่า
นายจ้างโอเคก็อยู่ได้
เนี่ยพี่น้อง
นายจ้างไม่โอเคก็อยู่ไม่ได้
<laughs>
จะได้มาเฮานี่ดีเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าเราไปแต่ละเทื่อบ่ค่อยได้ย้ายงานดอกเนาะอยู่ในไสก็อยู่แต่บ่อนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเงินเดือนบ่ขึ้นก็ยังอยู่
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะว่าบ่ได้เงินบ่ได้คำมาพี่น้องเอ้ย
บ่อยากออกก็คือมาโลด
อืมบ่ได้ออกคือ
กลับบ้าน
มา พี่น้องเอ้ย
หนูขอย้ายงานนะพอน้องเดือนเห็นมาใส่อะ
แม่น มีแต่ไปอยู่ในไสก็ พออยู่อั่นจ้ะ
งานคืองาน
ไปขึ้นไปไปอยู่ในไสก็คือว่าพออยู่ แบบเงินเดือนบ่ได้ก็คือว่าย้านไปหาบ่อนอื่นแล้วย้านบ่ได้ส่ำนี้ว่าซั่นเนาะ
แม่น
เราคิดนะมีแต่เท่านั้นน่ะพี่น้องเอ้ย บ่เคยแบบไปแล้วไปเรื่อยๆคือหมู่ หมู่น่ะบางเทื่อไป นำปีนำใดนี่เขาก็เฮ็ดงานเป็น สามสี่ บ่อนแหละ เรานี่ไปเป็นปีหรือเป็นเท่าใดก็มีแต่เฮ็ดบ่อนเก่าพี่น้องเอ้ย
ดีบ่ดีก็แม่นอดทนอยู่ เขาแกด่าก็มาหายสกันสองผัวเมียกะ จังซั่นรถได้ แม่นบ่
โอ้น้องด้า สบายดีป่ะลูกหน่อยกว่า
โอ้ย
กินตำกล้วยน้ำน้องด้าเด้อ
ตำปลี
ตำปีน้ำน้องด้าเด้อ
เดี๋ยวตำกับพี่น้องเอ้ยพอไล่ให้ห่าง
ตำตำ
ผู้ถ่ายคลิปก็ถ่ายรวด
ถ่ายเอาเบิดเราได้พี่น้องเอ้ยจะได้กันยาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่ะเบิ่งยาวๆไปพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ล้างมือก็ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาเบิ่งแม่น้องเดือนปรุงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ปลาแดกตวง
ปลาแดกตวง
อืมบวงกันเลย
นับสองก็ใส่ผงนัวค่ะ
อย่าใส่นักหลาย
บวงนึง
มี เอฟซี อันนั้นคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะว่า คือเบาๆเบาได้เบานะว่าซั่นขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ที่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
ป้าเหม็นน้ำตาล
พอน้องเดือนก็บอกอยู่พี่น้องเอ้ยแม่นเดือนบ่พัง กีฬามันก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยน้ำนัวเป็นนัวนี่ ด่าเอ้ยถอยออกมาลูก โอ้ย จะใส่หยังแหน่ลงไปแหละ
ใส่น้ำตาล น้ำปลาผงนัว แล้วก็มะนาว
อืม คั่วเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะคั่วเฮาก็ได้
แม่ คั่วกัน คั่วอีกเที่ยงหน้านะน้องเดือน
แม่น
แต่ตอนนี้ก็พอดีแหละ ใหญ่แล้วก็ ใหญ่แล้วก็ดีไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีเงินเฮ็ดใหญ่
อะไรก็ปัดบ่ทั่วบ่
ปล่อยก็พอเหียน
<laughs> พ่อยก็พอเหียนนะซั่น
เอาปล่อยอยู่ใส่แล้วบ่ได้เอาปล่อยเถียน
อืม
สบายดีเทื่อหนึ่งพี่น้องแม่น้องเดือนก็ตำได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อับอับ สบายดี
หน้าตาก็สิประมาณนี้
มารีปะลุง
ตำปีพี่น้องเอ้ยเรียกว่าตำสิบสองเดือน นี่เนื้อมาอื้อพอน้องเดือนกันเพิ่นบ่ให้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนซัดข้าวเช้า
ถามกันพี่น้อง
กินข้าวเช้าตอนสิบโมงกินข้าวเช้ากับหยังเจ้า
ก็เบิดทุกอย่าง
<laughs> ปิ้งเป็ด
อืม
ให้พอน้องเดือนซิมพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นหยังสม
เค็ม
พอน้องเดือนซิมมีแต่จางกับจาง เป็นไง
อืม
พี่นัว
อืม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 
แม่
เดี๋ยวดูลูก เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ดื้อแห้งช่วงนี้
ช่วงนี้ดื้อบ่
ยืดตลอด
ย่า อืมน่ะ
อืม อืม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 
น่ะ
อืม
เดี๋ยวหูย่ามโลด
ทำไรน้อง
งามงามเหมือนปลาลุงเบิ่งดู
น่ะ
เงียบงาม
น่ะอืม
จุ๊บจุ๊บ แพงพอดู
เป็นเดือนเด้อเป็นเดือนเด้อ
ไอเดือนน่ะนิดโทรศัพท์อยู่ไหนพี่น้องเลย ตำสมเครือหลายๆจังแซ่บเอามาเครือคุยเลยเห็ดพักเลย ลืมเก็บพักนางเลิศออกมา
ผักหน้ากลางโคกดอกอันมันออกแหล่นะ
นี่มันก็ผักอีตู
แซ่บแซ่บ
เหมือนแนวมัน เอาผักนางเลิศกินกับ จังแซ่บ มาเดือนนะ บางคนก็ว่า แม่น้องเดือนถ่ายคลิปก็เสียงคอยแท้ แม่น้องเดือนบริใส่ไม้ปรุงเอ้ย แม่งยัง
เราด้วยที่พี่น้อง จริงเอ็มบ่ พี่ได้สองคอยดีเนี่ย
บริติดไม้เสียงบ่ค่อยดัง สองเดือนก็อยากได้ไม้อยู่พี่น้องเลย บ่ได้ไปถามหอราคาตั้งสองเดือน จักเท่าไหร่ ยังไม่แพง
อาโกย
หืม เดี๋ยว
เอานั่นไปละ
โอ้ส่งมาขาดอืมอืม
อืม สงขาด
เปลืองส่งได้เพิ่นนะเที่ยวแต่ขาด เฮ้ยโตอะ
อาหาร ชาวบ้านเฮาก็เรียกแบบพี่น้องเอ้ย
ลงใหม่เลย มันเป็นหยังเกาะ
กินพออิ่มท้อง
แม่นต้องจะกับปิ้งปลาแดกก็แล้วพี่น้อง เนาะ
เหมือนกินพอหล่ออัน พอหล่อเขาลงคอเพิ่นว่า แม่นบอกน้องเดือน
แม่น
ถ้ากินแต่เขามันบ่ลงอื่นบ่ลง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตรงนี้แนว
เอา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 
เอา
ตัวดื้อ
ปิ้งปลาแดกตอนก็สุดยอดกันได้อพี่น้องเอ้ย
แม่น อืมอืมอืม เอามาลูก เอาก่อนยังพี่เลย
ถ้าใครอยากเห็นคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ย ปิ้งให้กินกินในเบิ่งเนาะ
หมูกระแดกนะ
นั่น ฮะ
ก็จะมีใครอยากเห็นบอกกินปิ้งปลาแดก
บอกไปแอบบางเทื่อ กินอยู่แถวแคมป์ของหน้าโอ้โหสุดยอดพี่น้องเอ้ย
จำจุแล้วเห็นกัน เอาบไว้ดอกพี่น้องเลยยันพยานนะพอโรงเรียน
แม่พอแล้ว เอาที่ไหน เอาที่ไหนเก็บเอา
มึงอย่าลิดลายนะแม่แม่แม่นั่นแน่
มันก็นัวอยู่มันก็บ่ได้เค็มนะ
พอดีนัว
อืม
เอ๊ะมึงนะ
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่า ลาและปะลุงกับขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า กับสบายดี
สบายดีพี่น้อง